สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องคุณต้นไอทีจะมาเผยเทคนิคที่ไม่ลับของการปลูกบอนสีให้สวยและใบใหญ่ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านเคยสงสัยไหมคะว่าบอนสีรวมถึงต้นไม้ต่างๆ ก่อนที่เราจะซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ น้องจะใบสวย แตกกิ่ง แตกก้าน แตกดอกมากมาย วันนี้แอดมินมีคำตอบจะมาเฉลยเทคนิคในการปลูกบอนสีให้สวยเหมือนกับที่ยังอยู่ที่ร้านค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจริงๆแล้วทางร้านเนี่ยเขามีเทคนิคอย่างไรที่จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือต้นไม้อื่นๆ มีความสวยงามอยู่ตลอดเวลาค่ะ วันนี้แอดมินใช้ดินก้ามปูผสมกับมูลไส้เดือน แล้วก็ปุ๋ยคอกขี้วัวแห้งเล็กน้อยค่ะ แอดมินใช้กระถางใหญ่ค่ะ ให้เจาะรูที่ก้นกระถางด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำระบายได้สะดวก รากบอนสีเราจะได้ไม่เน่าค่ะ ใส่กาบมะพร้าวสับที่ก้นกระถางพอประมาณค่ะ กาบมะพร้าวสับให้แช่น้ำไว้หนึ่งคืนค่ะ ใส่ดินที่เตรียมไว้พอประมาณเช่นกันค่ะ เราจะใช้ปุ๋ย ปุ๋ยละลายช้านี่แหละค่ะ โรยทับชั้นของดินลงไปค่ะ ปุ๋ยสูตรที่แอดมินใช้จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำให้ปุ๋ยค่อยๆ ค่อยๆปลดปล่อยแร่ธาตุออกมา แล้วก็ทำให้บอนสีของเราเนี่ยค่ะ มีการเจริญเติบโตอย่างสม่ำเสมอค่ะ ที่เราทำอยู่ก็คือเอารองที่ก้นกระถาง วิธีที่สองก็คือเอาคลุกพร้อมกับดินไปเลยนะคะ แล้วก็วิธีที่สามเจาะรูเติมปุ๋ยละลายช้าเนี่ยค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับต้นไม้ใหญ่ค่ะ วิธีที่สี่หว่านบนผิวหน้าดินของกระถาง กลับมาเรื่องของเราค่ะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไป เราก็จะเติมดินลงไปพอประมาณด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ดินนะคะ สัมผัสกับรากของบอนสีของเรานะคะ เราเติมทุกอย่างลงไปในกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ คว่ำกระถางบอนสีลง แล้วก็มาดูระบบรากกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูระบบรากของน้องกัน ระบบรากดีมากเลย เพราะฉะนั้นเราไม่เปลี่ยนนะคะ เราจะไม่เปลี่ยนดินดินเก่านะคะ คือเราจะใช้ดินเก่ากับดินใหม่ผสมกันเลยค่ะ เพื่อให้บอนสีเราไม่เกิดอาการที่เรียกว่าตกใจค่ะ ท้ายสุดค่ะ แอดมินจะใช้วิธีการปลูกแบบบ้านๆเลยค่ะ ใช้ฟางคลุมหน้าดินเอาไว้เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของบอนสีเราค่ะ หากพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมไม่มีฟางก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ คำแนะนำอีกอย่างค่ะสำหรับบอนสีที่เราปลูกใหม่หรือว่าเปลี่ยนกระถางใหม่ ควรจะตั้งน้องไว้ในที่แดดรำไรแดดไม่จัดนะคะ เพื่อให้น้องฟื้นตัวก่อนนะคะ สาระสำคัญของคลิปนี้คือ วิธีการปลูกบอนสีให้สวยเหมือนที่ร้านทำแอดมินแนะนำให้ใส่ปุ๋ยละลายช้าที่ก้นกระถางค่ะ เป็นเทคนิคที่ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมลองทำดูนะคะ หากท่านใดทำแล้วได้ผลลัพธ์อย่างไร คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปเลยนะคะ จากคลิปพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าน้องบอนสีของแอดมินมีใบค่อนข้างใหญ่ และเขาก็มีหูใต้ใบทั้งสองใบเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาให้กำลังใจติดตามคอมเมนต์ช่องคุณต้นไอทีมาโดยตลอดค่ะ ฝากพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ